หลังจากได้รับกำลังเสริมจาก Primaris Space Marine ที่โรบูเต้กรีมาส่งมาให้แล้วเหล่า Wolf Lord จากกองร้อยใหญ่ Great Company ต่างๆ ของทาง Space Wolf ก็ได้นำทัพภายใต้การนำของผู้บัญชาการ Chapter คนปัจจุบันโลแกนกิมนามุ่งหน้าไปยังสมรภูมิต่างๆในเขตอวกาศ เพื่อต่อต้านภัยพิบัติจากวาร์คครั้งใหญ่ที่ได้เริ่มโดยทางศาสดาแห่งก๊อกและม็อกอย่างทาง Ghazghkull Thraka โดยในยุทธการที่ระบบดาวเคราะห์อีฟลอดกองร้อยใหญ่เดอะกริมบัตได้ร่วมมือกับทาง Imperial Navy และ Chapter ที่มาเป็นกำลังเสริมอย่างทาง Night Raptor และ Dragon Spear ทำการต่อต้านการลุกรานของกองยานออร์คปรากฏว่ากองยานออร์คที่มีจำนวนมหาศาลนั้นไม่สามารถหยุดยั้งได้ การโจมตีทุกครั้งของกองทัพจักรวรรดิเป็นเพียงเบี่ยงเบนความสนใจของพวกออร์คเพื่อล่อพวกมันออกจากอู่ต่อยานขนาดใหญ่ของระบบดาวนี้ หากพวกออร์คผิวสีเขียวสามารถยึดโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้ได้แล้วก็กำลังรบของออร์คที่นี่นะจะขยายใหญ่ขึ้นหลายเท่าในเวลาอันสั้น แต่ความพยายามของกองยานจักรวรรดินั้นได้ผลเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในท่าจอดยานพอร์ตโวลยานรบจำนวนมากของกองยาน Imperial Navy ที่ได้ถูกพวกออร์คที่บ้าคลั่งเข้ายึด พวกต่างดาวนั้นทำการยึดยานรบเหล่านี้เป็นของตน และยานรบบางลำเพื่อหลีกเลี่ยงชะตากรรมที่ถูกพวกออร์คจับจึงได้ทำการทำลายตัวเองที่เนบิวลาซักเกรียส ในการต่อสู้หลังจากนั้นทาง Wolf Lord คจากิมบัตแห่งกองร้อยใหญ่กริมบัตได้ทำการซุ่มโจมตีพวกออร์คที่แนวโขดหินกานาเรียน โดย Space Marine และออร์คได้เข้าปะทะกันในการต่อสู้ระยะประชิดบนยานอย่างนองเลือดทั้งสองฝ่ายนั้นต่างสูสีกัน โดยในปัจจุบันนั้นการต่อสู้ในระบบดาวเคราะห์อีฟดานั้นยังคงดำเนินต่อไป ในอีกด้านหนึ่งในยุทธการที่กอดการ์ดซึ่งก็คือดาวเคราะห์เกษตรกรรมกอดการ์ดที่ถูกซุ่มโจมตีโดยเผ่าออร์คแบดมูนก็ได้รับการช่วยเหลือจากแอสตามีทาลัมในท้องถิ่นและ Sister of Battle และรวมไปถึง Space Marine เพราะดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง หากดาวเคราะห์เกษตรกรรมได้ตกอยู่ในมือของออร์คโดยตรงแล้วก็ดาวเคราะห์จักรวรรดิจำนวนมากโดยรอบจะตกอยู่ภาวะอดอยากและบรรดากองกำลังที่มาสนับสนุนยังมีหน่วยรบชั้นยอดที่นำโดยผู้บัญชาการ Chapter Space Wolf โลแกนกิมนามาด้วยตนเองเหล่า Space Wolf นั้นได้ทำการปกป้องแนวป้องกันรอบนอกป้อมปราการแลนสกามาตลอดหลายสัปดาห์ หลังจากนั้นโลแกนก็ได้สั่งให้กองกำลังไปทำการสนับสนุนเคเซนเฮมซินดราที่กำลังจะแตกพ่าย โดย Space Wolf ได้ทำการต่อสู้กับกองกำลังของเผ่าแบดมูนที่กำลังโจมตีที่นี่อย่างดุเดือดทั้งสองกองกำลังนั้นต่อสู้กันอย่างไม่ลดละในซากปรักพังของสนามรบและในที่สุดแล้ว Space Wolf นั้นก็ได้อาศัยความคล่องตัวที่เหนือกว่าในซากปรักพังเป็นที่กำบังในการรบแบบเคลื่อนที่จึงสามารถขับไล่การโจมตีของออร์คไปได้ แต่สนามรบนั้นก็ยังเต็มไปด้วยร่างของเหล่าวูฟและซากยานรบเช่นกัน การต่อสู้บนดาวเกษตรกรรมกอดกาสนั้นก็ยังไม่จบสิ้น และในขณะที่โลแกนนั้นกำลังต่อสู้กับออร์คอยู่ที่นี่กองกำลังอื่นของเผ่าแบดมูนนั้นก็ได้ทำการตีทะลุป้อมปราการโลเช่ที่มีแอสตามีทลัมประจำการอยู่ฝูงหมาป่าได้พักผ่อนเพียงเล็กน้อยก็รีบขึ้นยานขนส่งเพื่อไปยังสมรภูมิอื่น และกองร้อยใหญ่ของเรดมูนส์และบัตมอลที่กำลังมุ่งหน้ามายังดาวเคราะห์กอดกาสเพื่อทำการสนับสนุน ระหว่างทางพวกเขานั้นได้ผ่านดาวเคราะห์บราคูทอสกลับพบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้นั้นได้ถูกโจมตีโดยเผ่าออสเนกไบพวกผิวสีเขียวนั้นได้ทำการยึดโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำที่เป็นพลังงานหลักของดาวเคราะห์ทำการตัดแหล่งน้ำอันมีค่าของที่นี่ และเมื่อสังเกตการเห็นสถานการณ์นี้เหล่าฝูงหมาป่านั้นจึงตัดสินใจเข้าช่วยเหลือ ในขณะที่ยานรบ Space Marine เข้าปะทะกับกองยานออร์คในวงโคจรการโจมตีภาคพื้นนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นพร้อมกันเหล่า Space Wolf นั้นมุ่งหน้าไปยังโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ได้ถูกศัตรูนั้นยึดครองการต่อสู้อันดุเดือดนั้นจึงได้ปะทุขึ้น Space Marine นั้นสามารถสังหารเหล่าออร์คผิวสีเขียวทุกตัวที่เข้าพบ และเมื่อลึกเข้าไปในโรงไฟฟ้าพลังน้ำนี่เองเหล่าวูฟนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่ ออร์คบางตัวที่นี่นั้นมีขนาดใหญ่ผิดปกติ และก็ปรากฏว่าเผ่า Snakebite ได้ใช้เทคโนโลยีชีวภาพที่ตนเองพัฒนาขึ้นเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพผิวสีเขียว และศูนย์บัญชาการของโรงงานแห่งนี้ก็ได้ถูกพวกออร์คนั้นดัดแปลงเป็นโรงงานชีวภาพ สายไฟละเกะละกะเต็มพื้น ยาที่ผสมกับสารสกัดเชื้อราบางชนิด และของเหลวแปลกๆ และรวมไปถึงน้ำที่เน่าเหม็น มันนั้นก็กำลังเดือดพล่านอยู่ในท่อและถังขนาดใหญ่หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดในที่สุดแล้วฝูงม้าป่านั้นก็สามารถกวาดล้างศัตรูที่อยู่ที่นี่ได้ และทำการทำลายสิ่งก่อสร้างทางเทคโนโลยีต่างดาวที่เผ่า Snakebite นั้นสร้างขึ้นจนหมดสิ้น โดยในตอนนี้เหล่านักบวชเหล็กของฝูงหมาป่าได้ใช้เวลาหลายวันเพื่อซ่อมแซมการทำงานของโรงไฟฟ้าพลังน้ำแห่งนี้ และคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลาอีกหลายสัปดาห์เพื่อกำจัดมลพิษที่พวกออร์คนั้นทิ้งเอาไว้ ดังนั้นเองการต่อสู้บนดาวเคราะห์บาคูโทสนั้นจึงยังคงดำเนินต่อไป ในขณะที่กองกำลัง Space Wolf กระจัดกระจายไปตามสมรภูมิต่างๆ เพื่อหยุดยั้งการลุกคืบของออร์คกองร้อยใหญ่แบ็กเมนที่นำโดย Wolf Lord ลักนาแบ็กเมนก็ได้ค้นพบต้นตอของว้าครั้งใหญ่ด้วยตนเอง บนเมืองหลวงของดาวเคราะห์โคนกาก็ได้พบร่างของ Ghazghkull Thraka โดยทางลักนาแบ็กเมนเป็น Wolf Lord ที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Space Wolf เขานั้นมีทักษะที่เชี่ยวชาญ ความมั่นใจนั้นไม่เคยถดถอย มีความโกรธที่บ้าคลั่ง โดยกองร้อยใหญ่แบ็กเมนของเขาก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธวิธีการจู่โจมจากวงโคจร โดยกองร้อยใหญ่นี้นั้นมีขนาดเกินกว่า 200 นาย เมื่อทำการต่อสู้ พวกเขานั้นจะทำการส่งหน่วยจู่โจมลงสู่สนามภาคพื้นดิน เป็นกลุ่มๆ และด้วยประสิทธิภาพที่สูงมาก และการระดมยิงจากวงโคจร ว่ากันว่ากองร้อยใหญ่ของแบ็กเมนเมื่อทำการเริ่มโจมตี ทาง Wolf Lord ลักหน้านั้นมักจะนำทัพด้วยตนเอง เป็นคนแรกที่ได้พุ่งเข้าสู่สนามรบ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาได้มีศัตรูนับไม่ถ้วนที่ได้ถูก Chainsword อันทรงพลังในมือของ Wolf Lord หนุ่มผู้นี้ทำการสังหาร โดยมันนั้นจะมีชื่อว่าฟอร์ดแฟง โดยตำนานของทางรักหน้านั้นเลื่องลือไปทั่วจักรวรรดิมนุษย์ และในครั้งนี้ทาง Wolf Lord หนุ่มคนนี้ก็ได้อาศัยความเข้าใจที่เฉียบแหลม และคำทำนายจากเฟลิสค้นพบร่องรอยของทาง Ghazghkull ได้สำเร็จ และทำการเข้าต่อสู้กับเขาบนดาวเคราะห์หลวงโคนกาหลังจากที่ได้ทำการติดตามจนพบที่อยู่ของทาง Ghazghkull ลักหน้านั้นก็ได้นำหน่วยรบขนาดเล็กไปยังโคนกาด้วยตัวเอง โดยตั้งใจว่าจะทำการโจมตีแบบตัดหัวทาง Ghazghkull ให้จงได้ และในขณะที่กองกำลังหลักของกองร้อยใหญ่แบ็กเมนกำลังรบอยู่ในพื้นที่อื่น เมื่อทาง Ghazghkull เห็นลักหน้านั้นมาถึง Ghazghkull นั้นกลับจุดชนวนระเบิดที่วางไว้ล่วงหน้า ขังตัวเองไว้กับคู่ต่อสู้คนนี้ ในวิหารที่เต็มไปด้วยซากปรักพัง โดยทาง Ghazghkull เองก็เคยได้รับคำทำนายเช่นนี้มาก่อน โดยทางก๊อกและม็อกได้บอกกับเขาว่าเขานั้นจะต้องเผชิญหน้ากับการดวลกับทางรักหน้าเพียงลำพัง และเขานั้นจะต้องผ่านเส้นทางที่ยากลำบากนี้เพียงลำพัง และมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นที่ทาง Ghazghkull นั้นจะสามารถนำว้าที่ยิ่งใหญ่มาสู่เผ่าพันธุ์ออร์คได้ ในการต่อสู้กับทาง Ghazghkull นี่เองรักหน้านั้นได้สัมผัสได้อย่างแท้จริงเลยว่า ผู้นำที่ออร์คนับไม่ถ้วนยกย่องให้กลายเป็นศาสดาผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นั้นเป็นสัตว์ประหลาดแบบใด โดยต่อหน้า Wolf Lord หนุ่มแล้วร่างของทาง Ghazghkull นั้นสูงใหญ่ราวกับภูเขาย่อมๆและเขานั้นก็ได้สวมชุดเกราะที่หนาราวกับรถถัง แต่ความเร็วในการต่อสู้ของทาง Ghazghkull นั้นรวดเร็วไปอย่างมากอย่างคาดไม่ถึง การโจมตีระยะไกลของทางลัดหน้านั้นแทบไม่สามารถสร้างความเสียหายใดๆให้แก่ฝ่ายตรงข้ามได้เลย แม้ว่ากระสุนบางนั้นจะยิงเข้าไปที่หน้าของทาง Ghazghkull โดยตรง แต่ปรากฏว่าผิวหนังของมันนั้นกลับหนาและกระดูกนั้นก็แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อทำให้รู้สึกว่าการโจมตีเหล่านี้ของทางลักหน้านั้นเหมือนกับโยนทรายใส่หน้า Ghazghkull และไม่สามารถสร้างผลกระทบใดๆอย่างแท้จริงให้แก่มันเลย และในขณะเดียวกันการโจมตีของผู้นำออร์คก็เหมือนกับกำแพงเหล็กที่บดขยี้เข้ามาอย่างไม่อาจต้านทานได้ และต่อมา ลักหน้าผู้มากด้วยประสบการณ์ในการรบได้เปลี่ยนเป้าหมายการโจมตี เขานั้นหมายที่จะทำการทำลายชุดเกราะของทางกาสกุลก่อน Chainsword Frostfang ในมือของ Wolf Lord หนุ่มคนนี้นั้นได้หาโอกาสในการปะทะและกัดกินชิ้นส่วนพลังงานเกราะของทางกาสกุล สายเคเบิลและท่อไฮดรอลิกนั้นกลับถูกทำลายอย่างต่อเนื่องทำให้พลังของทางกาสกุลนั้นค่อยๆอ่อนแอลง ความเร็วนั้นก็ลดลง ในการต่อสู้ระยะประชิดครั้งหนึ่งของทั้งคู่กาสกุลนั้นได้ใช้กรงเล็บพลัง Power Claw ที่หยาบและใหญ่โตของเขาทำการจับร่างของรักหน้าเอาไว้ นิ้วโป้งที่แหลมคมของมันนั้นแทงทะลุอกของฝ่ายตรงข้าม แต่ในขณะเดียวกัน Frostfang ในมือของ Wolf Lord นั้นก็ได้หาโอกาสทำการกัดเข้าที่คอของทางศาสดาออกัสกุล และก่อนที่เลือดของตนเองนั้นจะไหลจนหมดลักหน้าได้ทำการผลัก Chainsword ที่คำรามอยู่ฉีกไปที่เนื้อของทางกาสกุล และในที่สุดแล้วก็สามารถตัดศีรษะของศาสดาออกตนนี้ได้ และทำการเลือดที่สาดกระเซ็นเศษกระดูกและเนื้อลักหน้านั้นได้สร้างวีรกรรมที่น่าทึ่ง เขานั้นได้ทำการสังหารผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดของออร์คในปัจจุบันจากทางกัสกุลทาขาได้แล้ว ทาง Wolf Lord หนุ่มคนนี้ได้ทำการชูศีรษะของศัตรูที่ตกลงบนพื้นขึ้นส่งเสียงคำรามแห่งชัยชนะออกมา แต่ไม่นานหลังจากนั้นด้วยช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่กลางอกลักหน้าที่ได้บาดเจ็บสาหัสก็ได้ล้มลงในกองเลือดของตนเอง อย่างไรเสียก็ตาม แม้จะบาดเจ็บสาหัส และหัวนั้นก็ได้ถูกตัดออกจากบ่ากาสกุลนั้นก็ยังไม่ตายสนิท ต่อมาลูกน้องของเขาได้การเก็บกู้ร่างของศาสดาออผู้นี้ และเป็นอีกครั้งหนึ่งด้วยฝีมือการแพทย์ระดับเทพของทางแมดดอทกอสนิกที่ช่วยเขานั้นกลับมาฟื้นคืนชีพได้ และยิ่งไปกว่านั้น ในขณะที่กอสนิกนั้นกำลังกู้ร่างของทางกาสกุล เขานั้นได้ทำการอัปเกรดในทุกๆด้าน กอสนิกนั้นได้ตัดชิ้นส่วนที่ไม่จำเป็นของทางกาสกุลออกไป ยัดเขาเข้าไปในชุดเกราะออร์คที่ใหญ่กว่าเดิม และหลังจากนั้นกอสนิกนั้นก็เริ่มใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ส่งพลังช็อตร่างของทางกาสกุลอย่างบ้าคลั่ง และว่ากันว่าพลังงานที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้าของออร์คขนาดมหึมานี้นั้น มีโอกาสถึง 4 ใน 5 ที่จะระเบิดพื้นที่ครึ่งหนึ่งของดาวเคราะห์ที่พวกเขาอยู่กล่าวโดยสรุปก็คือว่าหลังจากทำการกู้ชีพร่างของทางกาสกุลอย่างไม่หลับไม่นอนเป็นเวลากว่า 10 วัน 10 คืนกาสกุลทาคานั้นก็สามารถฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆศาสดาออร์คนั้นได้กำเนิดใหม่อีกครั้งหนึ่งมีขนาดใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้นการพังงาดขึ้นอีกครั้งของทางกาสกุลก็ได้ดึงดูดเหล่าผู้ติดตามกลุ่มใหม่มาอีกครั้งหนึ่งและในอีกด้านหนึ่งทาง Wolf Lord หนุ่มลักหน้าที่ทำการตัดศีรษะกาสกุลที่โคนก้าได้แล้วตนเองนั้นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเขานั้นก็ได้รับการช่วยเหลือจากฝูงหมาป่าที่มาถึงและเนื่องจากบาดแผลของเขานั้นรุนแรงจนเกินไปด้วยความหวังสุดท้ายเหล่าเภสัชนั้นจะได้ทำการผ่าตัดดัดแปลงอัปเกรดเขาให้กลายเป็น Primaris โดยในตามทฤษฎีแล้วตราบใดที่ทางร่างกายของทางรักหน้านั้นสามารถทนทานได้จนกระทั่งอวัยวะใหม่ 3 ชิ้นของ Primaris นั้นได้ถูกปลูกถ่ายและทำงานได้สำเร็จเขานั้นก็สามารถฟื้นคืนชีพได้ด้วยพลังใหม่และ Wolf Lord ผู้กล้าหาญก็ได้ก้าวผ่านขีดจำกัดแห่งความเป็นความตายของรูบิคอน Primaris ได้สำเร็จหลังจากการผ่าตัดฉุกเฉินเป็นเวลาหลายวันรักหน้านั้นก็ได้ฟื้นคืนชีพกลายเป็น Primaris Space Marine ที่สูงใหญ่และแข็งแกร่งกว่าเดิมการต่อสู้ระหว่าง Space Wolf และออร์คนั้นยังไม่จบสิ้นแต่กลับทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นรักหน้าที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้นำฝูงหมาป่าเขากลับไปสู่สมรภูมิที่โคนก้าและที่นั่นเองกาสกุลนั้นก็ได้เกิดใหม่เช่นกันมันนั้นก็กำลังรอคอยการมาถึงของคู่ต่อสู้ที่คู่ควรเช่นนี้และตำนานของเหล่าอสูรทั้งสองนั้นก็กำลังถูกเขียนต่อไป และในช่วงเวลาก่อนและหลังการขยายตัวของรอยแยกขนาดใหญ่ Space Wolf ที่ได้หายสาบสูญไปนานเมื่อ 10,000 ปีก่อนนั่นก็คือเหล่ากองร้อยที่ 13 ก็ได้เริ่มปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้ง โดย Space Wolf นั้นต้องได้ทนทุกข์ทรมานจากลักษณะของเมล็ดยีน และอิทธิพลของเคนิสเฮลิกหาก Wolf นั้นไม่สามารถควบคุมสัญชาตญาณสัตว์ร้ายของตนเองได้แล้วก็อาจจะได้กลายร่างกลายเป็นอสูรมนุษย์หมาป่าที่ดุร้าย โดยในช่วงสงคราม Great Crusade ได้มีสมาชิกที่กลายพันธุ์เป็นมนุษย์หมาป่าไม่มากก็น้อย โดยคนเหล่านี้นั้นจะถูกรวบรวมไว้ในกองร้อยใหญ่ที่ 13 โดยกองกำลังวูฟเฟนที่ 13 นี้นั้นถือว่าเป็นความลับที่ไม่เปิดเผยของ Legion ที่ 6 มันนั้นถือว่าเป็นการลงทัณฑ์อันน่าสะพรึงกลัวที่ปล่อยใส่เหล่าศัตรูแห่งองค์จักรพรรดิ โดยในเวลาต่อมากองร้อยใหญ่ที่ 13 ที่เป็นเอกลักษณ์ก็ได้หายสาบสูญไปจากประวัติศาสตร์ของ Space Wolf เรื่องราวของพวกเขานั้นเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานกันในหมู่ฝูงหมาป่าสมัยใหม่ โดยมีเรื่องเล่าหนึ่งนั้นเล่าว่ากองร้อยใหญ่ที่ 13 นั้นได้หายไปในยุทธการที่พอสเพโลเมื่อ 10,000 ปีก่อน โดยในตอนนั้นเองการต่อสู้ที่ดุเดือดของกองร้อยใหญ่ที่ 13 ได้ทำการฉีกกระชากแนวป้องกันของ Legion Thousand Sons ทำให้ฝูงหมาป่าที่เหลือสามารถใช้ช่องโหว่ในการขยายอิทธิพลทางการรบได้ โดยในช่วงสุดท้ายของสงครามอันนองเลือดนี้แม็กนัสนั้นได้พ่ายแพ้ต่อเลเมนลัสและหันไปพึ่งพาเหล่าเคออสเขานั้นได้ทำการเปิดประตูมิติแห่งวาร์ปสำหรับ Legion ที่แตกพ่ายของเขาแม็กนัสและ Thousand Sons ที่เหลือรอดนั้นได้หนีเข้าไปในนั้น และหลุดพ้นจากจักรวรรดิมนุษย์เลเมนลัสได้สั่งให้กองร้อยใหญ่ที่ 13 นั้นไล่ตามไปพุ่งเข้าไปในมิตินั้นเพื่อไล่ตาม Thousand Sons และก็ปรากฏว่ากองร้อยใหญ่ที่ 13 นั้นก็ได้จากจักรวาลทางกายภาพ และก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไปเรื่องราวของกองร้อยใหญ่ที่ 13 และความลับของวูฟเฟนก็กลายเป็นเรื่องต้องห้ามของ chapter น้อยคนนักที่จะพูดถึงมัน โดยในห้องโถงใหญ่ของ The Fang ได้บรรดาศิลาจารึก 13 แผ่นที่มีความหมายแทนกองร้อยใหญ่ทั้ง 13 นั้น ก็ได้มีแผ่นหนึ่งนั้นที่ว่างเปล่าอยู่ตลอด ว่ากันว่ามันนั้นเคยเป็นสัญลักษณ์ของกองร้อยใหญ่ที่ 13 ที่หายไป โดยในเวลาต่อมาก็ได้กลายเป็นอนุสรณ์สำหรับ Space Wolf ทุกคนผู้ล่วงลับ แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือว่าหลังจากผ่านไป 10,000 ปีเมื่อเวลานั้นได้ล่วงเลยมาถึงปลายศตวรรษที่ 41 พร้อมกับสงคราม Black Crusade ครั้งที่ 13 ที่นำโดยอาบาดอน the Despoiler ก็ได้มีรายงานการค้นพบ Space Marine ที่กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าปรากฏขึ้นทั่วทั้งกาแล็กซี่ โดยเหล่าหมาป่าชราที่ได้หายไปนานและกลายเป็นตำนานไปแล้วก็เริ่มทยอยกลับมา จากสถานที่ที่มีพายุแห่งมิติวาร์ปที่รุนแรงสู่จักรวาลทางกายภาพ และดูเหมือนกับว่าพวกเขานั้นยังคงปฏิบัติภารกิจที่เลเมนลัสนั้นเคยสั่งเอาไว้ โดยสถานการณ์นี้ทำให้ chapter Space Wolf ในปัจจุบันนั้นต้องส่งกองกำลังจำนวนมากไปยังสถานที่ที่พายุแห่งมิติวาร์ปนั้นอาละวาดเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ และหวังว่าจะไม่มีกองกำลังอื่นใดของกองทัพจักรวรรดิจะค้นพบความลับของวูฟเฟนนี้ และหวังว่าทาง Space Wolf นั้นจะนำเหล่าวูฟเฟนนั้นกลับไปยังเฟนริสได้ก่อน และต่อมาก็พิสูจน์ได้ว่าวูฟเฟนส่วนใหญ่เหล่านี้ก็คือกองร้อยที่ 13 ที่ต่อสู้กับศัตรูในวาร์ปและ Eye of Terror มาอย่างยาวนาน แต่จำนวนของพวกเขานั้นก็อยู่กันไม่ครบเหล่าวูฟเฟนที่ได้ถูกค้นพบนั้นเป็นเพียงส่วนน้อยที่หลงเหลืออยู่จากกองร้อยที่ 13 ซึ่งวูฟเฟนที่กลับมาเหล่านี้ก็ไม่ทราบว่ากองกำลังหลักของกองร้อยใหญ่ที่ 13 อยู่ที่ไหน โดยเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องที่ใหญ่ที่สุดและล่าสุดนั้นก็คือ เกิดขึ้นที่พอสเพโลหลังจากการขยายตัวของรอยแยกขนาดใหญ่ หัวหน้านักบวชลูนของ chapter นาจาสตอมคอลเลอร์ได้นำฝูงหมาป่ากลับไปยังซากปรักพังของพอสเพโลที่ได้ถูกทำลาย โดยผู้ที่นำทางเขามาที่นี่ก็คือวิญญาณของ Librarian โบราณจาก Legion Thousand Sons โดยชายผู้นี้ได้ถูกขังอยู่ในเขาวงกตแห่งเวลามาเป็นเวลายาวนาน และเขานั้นก็ยังไม่รู้ว่า Thousand Sons นั้นได้ทรยศแล้ว ไม่รู้ถึงโศกนาฏกรรมระหว่าง2 Legion และไม่สามารถเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคตอันมืดมนนี้ได้ ซึ่งทางนาจารย์สตอมคอลเลอร์นั้นก็ไม่เชื่อในตัวของ Librarian ของ Thousand Sons ที่ตามติดเขา แต่คำทำนายของเขาเองนั้นก็ได้นำเขามายังพอสเพอร์โลซึ่งเป็นสถานที่ของคู่ปรับเก่าของ Space Wolf และในขณะเดียวกัน Daemon Primarch แมกนัสก็ได้ทำการใช้เวทมนต์ของตัวเขาเองย้ายดาวปีศาจของตัวเขาเองอย่างดาว Planet of Sorcerer มาข้างๆบ้านเก่าของ Legion Thousand Sons อย่างพอสเพอร์โลและได้ใช้พลังแห่งความโกลาหลที่กำลังขยายตัว และเหตุการณ์อุบัติการณ์แห่งพลังจิตเขานั้นเริ่มทำการสร้างพอสเพอร์โลที่ได้ถูกทิ้งร้างขึ้นมาใหม่พร้อมกับทำการบิดเบือนจักรวาลทางกายภาพโดยรอบโดยแมกนัสนั้นต้องการใช้ที่นี่เป็นฐานที่มั่นเพื่อสร้างอาณาจักรพลังจิตของตนเองและที่นี่เองหน่วยจู่โจมที่นำโดยทางนาจาสตอมคอลเลอร์ได้เข้าไปในเขาวงกตแห่งพลังจิตที่ Thousand Sons นั้นสร้างขึ้นเมื่อ 10,000 ปีก่อนซึ่งคล้ายกับเว็บเวย์ของเอลดาที่นี่นั้นก็คือสถานที่ที่ทาง Thousand Sons ที่เหลือรอดและกองร้อยใหญ่ที่ 13 ได้เข้าไปซึ่งเวลาในที่นี่นั้นไหลเร็วกว่าโลกภายนอกโดยที่นี่เองทางนาจาสตอมคอลเลอร์ไม่เพียงแต่พบเหล่า Thousand Sons โบราณที่ยังคงภักดีต่อองค์จักรพรรดิแต่ก็ยังได้พบกับผู้ทรยศที่หันไปพึ่งพาเทพสีและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขานั้นได้พบกับกองกำลังของกองร้อยใหญ่ที่ 13 ที่นำโดยทางวูฟลอร์ดวูดวีโดยในช่วงสุดท้ายของยุทธการแห่งพอสเพอร์โลเมื่อ 10,000 ปีก่อนกองกำลังของทางวูดวีนั้นได้ทำตามคำสั่งของ Primarch เลเมนลัสได้ไล่ตาม Thousand Sons เข้าไปในประตูมิติโดยสำหรับนักรบโบราณเหล่านี้ที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งมาเป็นเวลายาวนานพวกเขานั้นไม่รู้เลยว่าประวัติศาสตร์มนุษย์นั้นได้เดินหน้าไปกว่า 10,000 ปีแล้วเมื่อเหล่าหมาป่าเฒ่านั้นได้กลับมาสู่โลกแห่งความจริงเขานั้นได้รู้ถึงการกบฏของฮอรัสการหายตัวไปของ Primarch เลเมนลัสและการที่องค์จักรพรรดินั้นได้ประทับอยู่บนบัลลังก์ทองคำพวกเขานั้นจึงรู้สึกสับสนไปอย่างมากแต่การกลับมาของสมาชิกของกองร้อยใหญ่ที่ 13นั้นก็ได้เพิ่มขีดความสามารถในการรบของ Space Wolf ได้อย่างแท้จริงโดยเหล่าหมาป่าชราเหล่านี้นะก็ยังคงต่อสู้เพื่อราชาแห่งหมาป่า Wolf King และองค์จักรพรรดิเพื่อต่อสู้กับศัตรูแห่งมวลมนุษยชาติอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและหลังจากนั้นเอง Space Wolf นั้นก็มีทั้งสมาชิกจากยุคการกบฏ Horus Heresy และรวมไปถึง Astartes จาก Gnostic Eterna และ Primaris Space Marine รุ่นล่าสุดและในอีกด้านหนึ่งทางนัจจาสตอมคอลเลอร์นั้นก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะนำ Thousand Sons ฝ่ายภักดีเพื่อเหลือพวกเขากลับมายังยุคสมัยใหม่ที่ไม่คุ้นเคยแต่น่าเสียดายก็คือว่าทันทีที่พวกเขานั้นออกจากเขาวงกต Thousand Sons ฝ่ายภักดีเหล่านี้นั้นก็ได้ผลกระทบจากรูบิกแห่งอาริมานทำให้พวกเขานั้นได้กลายเป็นฝุ่นผงในชุดเกราะของตนโดยในยุคที่โหดร้ายและวุ่นวายเช่นนี้นั้นทุกคนนั้นต้องต่อสู้อย่างต่อเนื่องเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์และด้วยการปรากฏตัวของรอยแยกขนาดใหญ่ไฟแห่งสงครามในกาแล็กซี่จะยิ่งลุกโชนอย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้น
Donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ